นี่ก็จะเป็นสภาพเต้าที่สมบูรณ์ครับทั้งสี่เต้า เห็นมัดขาไว้ ทุกตัวนะ มัดขาไว้ทุกตัวเนื่องจาก ไม่ให้มันสะบัดหางแล้วก็เตะโดนถังนะ แล้วก็ไม่สะบัดหางให้ตัวรบกวนตัวอื่นด้วย แต่ว่าจะไม่ครบทุกตัวนะครับเพราะว่า เพื่อไม่ให้มันยืน ถูกรัดขานานเพื่อไม่ให้มันเกิดความเครียดในการรีดนมครับ ตาเรียบก็จะอยู่เฉยไม่ได้ครับตาเรียบอยู่เฉยไม่ได้แกเป็นคนทำงานตลอดครับ ช่วงที่ผมรีดนมนี่แกก็ จะไปตัดหญ้าตรงฝั่งนู้นครับ ตรงฝั่งริมคลองครับเห็นไหมครับเกลี้ยงเลยครับ แกว่าผมมาแบ่งเบาภาระแกมากเลย ผมก็รีดนมจัดการส่วนรีดนมตรงนี้นะ แล้วก็แกก็ตัดหญ้าลงวางตรงนั้นนะ นี่ก็เป็นอาหารนะ นี่ก็เป็น น่าจะเป็น กาก <laughs> ถั่วเหลือง เปอร์เซ็นต์สูงกว่า 14% ส่วนอาหารฝั่งนู้นนะครับเป็น อาหารเม็ดนะครับสูตรเบอร์ 16 กับเบอร์ 21 อาหารไว้ให้เขารีด ในทางเขียวก็เป็นกากถั่วเหลืองกันครับ นี่ก็เป็นที่ชั่งน้ำนมขายนมสดที่ฟาร์มครับ ส่วนนี้ก็เป็น ขอแนะนำหน่อยครับตรงนี้นะ ผมทำกับตาเรียบกับมือนะซ่อมมาเมื่อกี้ เจอปัญหาแล้วครับ รุ่นก่อนๆไม่มีครับผมนี่เจอปัญหาเลย สุดยอดครับได้ประสบการณ์ในการซ่อม ตัวไอ้รีดนมครับ ตัวปั๊มตัว แบตตัวไอ้มอเตอร์ครับ แล้วก็ ตัวปั๊มตรงไอ้ แผ่น ตรงนี้ครับเป็น แผ่นที่อยู่ในเครื่องนะ เขาเรียกว่าแผ่นไอ้คาร์บอนนะแผ่นคาร์บอน4แผ่นที่อยู่ในตัวชุดตัวนี้ครับ สุดยอดแล้ว ก็ถอดอุปกรณ์บางส่วนออกจากถังเก่าครับเนื่องจากถังเก่านะครับเรารีดนมตอนเช้านะครับรีดเสร็จพอดีแล้วถังก็พังพอดี ถังพังตอนปิดครับมันเป็นแผ่น แผ่นนั้นนะครับ4แผ่นเลยแตกละเอียดแผ่นคาร์บอน ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นของใหม่ของเรานะครับใช้อาจจะใช้ชั่วคราวหรือใช้ถาวรก็ไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้ผมรีดนมต่อครับใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้นมยังไม่เสร็จครับดูจากสายรีดนะ นมยังวิ่งขึ้นถึงปลายก็แสดงว่ายังไม่เสร็จครับ นมยังวิ่งอยู่ที่นิ้วคอหรือว่า ที่รวงนมครับ ก็หัวใจยังเต้นดี ครับ หัวนมยังรีดต่อได้ดีครับ ดูจากบัวครับจะไม่ถีบไม่เตะไม่สะบัดหางนะครับเนื่องจาก เราใช้วิธีการ รัดที่ถูกต้องครับ นี่ครับวันก่อนผมก็ ใช้ยาไดกับวัวตัวนี้ครับเสร็จไป เพิ่งได้มาหมาครับเต้านมก็เลยเมื่อโดนเช็ดก็เลย ไหลออกมาอัตโนมัติ ตัวนี้ก็จะเป็นวัวหางขาดครับ ถ้าไปเลี้ยงที่CP หรืออะไรพวกนี้ก็จะดีนะเพราะเขาต้องการวัวหางขาดอยู่แล้วแต่ที่นี่ไม่แน่ใจฮะ นี่ก็เป็น สี่หลอดครับที่ผมใช้ในการไดวัวนะครับวัวพวกนี้ก็รอรีดครับ ครับ นี่คือฟาร์มตาเรียบครับฟาร์มยายเข็ม ผมนาย Jirayuth Boonyo ชื่อเล่นปอขอจบการรายงานเพียงนี้ครับ ฝึกงานครับ